เอ้ยฉันถามข้างล่างเปล่า ต้องถามร้อยเวรอ่ะหรือใครก็ได้ห้องวิทยุอยู่ไหน เกิด อะไรคนแทงโดน
อยู่โรงพยาบาลลาดกระบัง
แล้วโดนตรงไหน
ไปโรงพยาบาลลาดกระบังแล้ว
หมู่บ้านอะไรไปเหรอ
มัน
ตรงนี้เองครับ
มันเป็นแคมป์คนงานหรืออะไร
ช่างเล็กครับ
ไปแล้ว
เป็นคนงาน
ไม่ที่เกิดเหตุที่แทงทีแรกอ่ะ
ผม ก็ไม่รู้ผมออกมาจากห้องยังไม่เต็น
อ๋อ แล้วรู้ไหมว่าสาเหตุเพราะอะไร
ครับ
รู้ไหมว่าสาเหตุเพราะอะไร
ไม่รู้
แล้วเรารู้จักคนแทงไหม รู้ไหมว่าใคร
คนเขมรด้วยกันหรือเปล่า เขมรด้วยกันเหรอ
เบื้องต้นนะครับ เป็น กลุ่ม แรงงานขณะนี้ทั้งทีมปฏิตึงพิทักษ์ชีพนะครับและอาสาสมัคร นะครับอยู่ระหว่าง ซึ่งสาเหตุยังไม่ อะไรอ่ะ เห็นวิ่งไล่มาจากทางโน้น
ใช่วิ่งออกไปอย่างเงี้ย
กี่คนนะครับ
มันมากัน3 คนไล่นี่มาคนเดียว
คนเจ็บมาคนเดียว
ใช่มันแล้วมีคนไล่มา3 คน
ตอนวิ่งมานี่เลือดออกยัง
เลือดออกมาแล้ว
เลือดออกมาแล้วแสดงว่าโดนแทงมาแล้ว
ใช่
อ๋อแล้วฝั่งนู้นมากัน3 คน
ใช่
คนไทยไหม
ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทย
น่าจะพวกเดียวกันกับเขานั่นแหละ พอผมออกจากปั๊มไปผมก็เห็นเลือด มาเจอเขาอยู่ตรงนี้พอดี ตรงอู่ไอ้ตรงร้านขายรถเนี่ย
แต่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ใช่ผมก็เลยตามมาดู แล้วก็เลยไปโทรไปแจ้ง
เรามันยังไงอะครับเขาวิ่งมาเขาจะมีเสียงตะโกนมีอะไรไหม
มีว่าเขาว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยผมนั่งกินขนมอยู่ก็น้องคนนั้นบอกว่าพี่เลือดอาบเลยแล้วก็ผมก็วิ่งไปจับแล้วที่แรกแกมาตัวเปล่าครับแล้วผมก็ไปเอาผ้ามาแล้วก็ปิด
อ๋อปิดแผลนะ
ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าแผลเขาตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับ
ใต้ลำคอนะ
ลำคอครับ
แล้วเขาวิ่งมากี่คนครับ
คนเดียวครับมาคนเดียว
มาคนเดียวแต่คนก่อเหตุก็ไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่
มาก็คือตะโกนเหมือนตะโกนขอความช่วยเหลือ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ยืนยันว่าไม่ได้เกิดในปั๊มใช่ไหม
ไม่ได้เกิดในปั๊มครับแต่เดินมาจากไหนก็ไม่รู้
วิ่งจากเต็นท์รถ
ไกลไหมจากนี่ไป
นี่ไม่ไกลเนี่ยครับเต็นท์รถข้างหน้าแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
เห็นผมครับเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาเป็นกลุ่มเขาไล่คนนี้มาคนนี้เขาไล่
ฝั่งนู้นมากี่คน
ฝั่งนู้นน่าจะประมาณ 4-5 คน
ครับ
เสียคนแล้วเขาไล่ตีคนนี้มาแต่ผมไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันแต่รปภบอกว่าเขานั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วเขามีเรื่องกัน
ในหมู่บ้านน่ะเหรอ
เนี่ยครับไม่ใช่หมู่บ้านรปภฝั่งหมู่บ้านนะครับแต่เขาตีกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้าน อะไรครับไอ้สุภาลัยการ์เด้นเนี่ยครับแล้วเขาไล่ตีมาแล้วคนนี้เขาเดินวิ่งจับคอมาแล้วพวกนั้นก็ไล่ตีมาสักพักหนึ่งนี่เขาเลี้ยวเข้ามาขอความช่วยเหลือครับผมเห็นผมมองอยู่แล้วพวกนี้เขาวิ่งกลับไปแล้วครั้งหนึ่งพวกนั้นก็รู้สึกน่าจะไปโรงพยาบาลครับทางนู้นก็เจ็บ
เจ็บเหมือนกัน
ใช่ครับทางนู้นก็เจ็บแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปโรงพยาบาลยังไงแต่เห็นรปภบอกว่ากำลังขึ้นรถไปโรงพยาบาล